สวัสดีครับผมมาอยู่กับผม RocKsword นะครับ วันนี้ก็เป็นวันสิ้นปีของพศ 2015 แล้วนะครับ ก็เป็นเวลา กี่โมงวะตี 11:38 นาทีครับผม ก็ 5 ทุ่ม 38 นาทีนั่นแหละ ก็จะมาถ่ายครับ เป็นเคาท์ดาวน์นะฮะ ก็ไม่ได้บอกล่วงหน้าอะไรด้วยครับ จะเอาอีกรหัสหนึ่งมาถ่ายด้วยนะครับ ขอใส่รหัสก่อน นะ ไม่ได้เอารหัสจริงมาถ่าย จะเอาบรรยากาศล้วนๆเลยครับ ไม่มีแจกของไม่มีกิจกรรมอะไรนะปีนี้ เข้าไปในเกมกัน เกมนี้โอ้ผมจำได้ผมถ่ายตั้งแต่ สิ้นปี 2012 2012 13 14 15 ก็ 4 ปีติดแล้วครับที่ถ่ายมา ก็ เสียงมันเบาจังวะเนี่ย ก็ไม่แน่ใจว่าปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายหรือเปล่านะครับ ก็ตัดสินใจมาถ่ายดีกว่า จริงๆแล้วผมมีทริปไปเที่ยวครับต่างจังหวัดแต่ว่า ก็เลื่อนไปเป็นพรุ่งนี้ก็โอเคเลย จริงๆจะไม่ถ่ายนะเนี่ย แต่เลื่อนเป็นพรุ่งนี้ก็ไม่ไปไหนแล้วครับ อยู่บ้านถ่ายแม่งเลย นะ เอาตัวนี้ไปเหรอ <laughs> ไม่เอาดีกว่า จะเอาแพนด้าไป ไม่เอาโคตรแทง แพนด้าหรือว่าตุ่นดีวะ เอาตุ่น เอาแพนด้าแล้วกัน นะฮะ น่าเสียดาย ตัวนี้ไม่มีชุดซะด้วยสิ โอเคครับ มีของอะไรเปล่า เงินก็มี 4,600 บาท <laughs> ไม่หล่อแต่จน ครับผม โอเค เราไปสวนแสงกันเลยดีกว่า นอวิทก็อย่าไปเลยครับ ไปแล้วเสียอารมณ์นะ ช่วงนี้โปรแม่งก็เยอะชิบหายเลย ทำไมมันนานจังวะ โอ้ โห คนกลับมาเคาท์ดาวน์ที่นี่กันแหละ ฮะ ปกติไม่เยอะขนาดนี้นะ โอ้ อันนี้ขายเล่นหรือเปล่า iron bar เป็นหมื่นแล้วเหรอ มันจะแพงไปไหม silver ore 5,000มันน่าจะขายเล่นนะ โอเค เราไปดูร้านขายของกันก่อน จะมีพลุให้ซื้อไหมวะเนี่ย มีเถอะ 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 สาธุ มี
เชิญเลือกชมของที่นี้ก่อนฮู้ฮู้ฮู้
เถอะ ไม่เลือกแล้วจะเอาพลุ มีพลุไหม พลุอ่ะ ไม่มีเหรอ พลุ เฮ้ย เอ้า เฮ้ย กล่อง New Year Walk 160 จิว ก็เท่ากับ 16 บาท โอ้โห ของราคาลดลงเยอะเลยนะเนี่ย ไอ้สกังนี่ก็ตั้งแต่ 2013 <laughs> ยังคง 2013 จิวอยู่เหมือนเดิม
แล้วมาใหม่เนอะ
โอเค เรามุ่งตรงไปเลยดีกว่าครับ มุ่งตรงไปที่สวนแสง ตืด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 ดูประมูลก่อน เร่เข้ามา ช้าหมดอดของดีไม่รู้ด้วยจ้า โอ้โห super glue แล้วมี 3 อันเหรอ alternate bye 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 แพทบลิสอ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าระเบิด ไอ้บ้ามันจุดอะไรตรงนี้เนี่ย ระเบิดใส่แพนด้าน้อยตายทำไง เห็นว่าเทาหนึ่งนี้ระเบิดระเบ้อเลยครับ นะมีคนคอมเมนต์บอกผมในเพจมา เราไปเอ้ยไม่ใช่เทาหนึ่งเทาศูนย์ ถ้ามันจะระเบิดมันก็ระเบิดได้ทุกเทาแล้วนะ เอาเถอะช่างมัน ปรับยังไงไม่ให้มันแหลกได้บ้างอะ มันกระตุกนิดนึงครับคอมผมนะสภาพก็ค่อนข้างจะเน่าแล้วโอเคไปเท่าหนึ่ง จะไปโผล่เท่าไหนวะ <laughs> โอ้ what the ระเบิดกันอย่างนี้เลยเหรอ ไม่เอาหน้าเท้าสองครับ คุณผู้ชม ไม่มีคนบนสะพานเลยครับ โอ้บรรยากาศมันช่างขอดู ในบอร์ดหน่อยนะครับ ปีใหม่นี้ก็ขอให้โปรกับเกียร์ลดลงนะครับ เป็นไปได้ก็ดีสิ ถ้ามันเป็นไปได้นะ ผมจะเอาของในตัวหมาของผมอะทั้ง ID ของนั้นอะ แจกจ่าย ตั้งร้านค้าเหลือศูนย์จนของไม่เหลือสักอย่างใน ID เลยครับถ้าเกิดโปรแล้วก็บั๊ก ในเกมนี้มันหมดไป แล้วก็จะไม่มีอีกเนี่ย ผมยอมทิ้ง ID ผมเลยแจก ID ลง YouTube แล้วใครมันระเบิดอีกเนี่ยเอ้า ไอ้กิ้งก่านี่แน่เลยใช่ไหม อย่าระเบิดเพื่อนดิขอร้องแหละปีใหม่ เอ้ย โอ้โห สงครามโลกเหรอ แม่ง โอ้โหหาคู่ครับใจดีมีเมตตา มาหาคู่อะไรปีใหม่ในเกมก็ยังเอาเนาะโอเคเราลองไปดูเท้าอื่นดีกว่าเท้านี้มันไม่มีคนที่สะพานเลยว่ะเฮ้ยเท้าไหนมันจะมีคนที่สะพานวะ เดี๋ยวแม่งก็ระเบิดอีก แมววิ่งต่อไปโชคดีนะคุณถ้าเราไปยืนรวมตัวกันเยอะๆเดี๋ยวเขาก็มายืนตามกันต่อโอ้ โอ้ชิตนี่มันปีใหม่อันแสนสุข What the fuck เอ้ย sorry sorry you bitch ขอโทษครับขอโทษครับ โอเค เราจะกลับไปแล้วก็ ไปดูเท้าศูนย์แล้วก็เท้าหนึ่งแล้วกันไม่จำกัดเท้าละ game option ปรับเป็นศูนย์ แล้วก็เข้าไปใหม่ เท้าเดิมใช่หรือเปล่า เท้าสอง นั่นไง ลุงแก่นี่ทำหน้าเซ็งแล้วก็เดินจากไปแล้วครับ มีการหยุดดูด้วยครับ น้ำตาสุดท้าย ฉันจะไปดีหรือไม่ไปดี <laughs> มันช่างน่าเศร้าเหลือเกิน <laughs> เฮ้ยเอ้ยโอ้
ตายซะแล้ว
แม่งไง เกิดใหม่ ต้องออกจากเกมอ่ะหยุดอัดก่อนแล้วกันครับ เฮ้ย เอาตัวหลักมาก็ได้วะ ชุดนี้โอเค ไป เอาเลยครับ เผื่อจะรอดบ้าง นะ แบบไปขอให้เขาหยุดระเบิดก่อนก็ยังดีอะนะกูขอเข้าดาวก่อน โอ้โห นี่ถ้ามันจุดตรงนี้นี่ตายกันเป็นเบื่อนะเนี่ย ลาลารีบวิ่งดีกว่าครับ ตอนนี้เป็นเวลาผ่านไป5นาทีแล้วจากเริ่มอัดก็ อ๋อไม่ ตอนนี้ตี 11:48 แล้วฮะ อีกประมาณ12นาที ก็จะเริ่มการเคาท์ดาวน์ เรามาเพื่อเคาท์ดาวน์ครับตรงนี้มีเท่าไหนเอ่ย ไม่ค้างครับ ไม่ค้างนะ <laughs> เท่าไหน เฮ้ย ดูก่อนนี้มีใครออนบ้าง ไม่ค่อยมีเท่าไหร่วะ เท้าหนึ่งก็ได้อยู่นะ คนก็ยังเยอะเหมือนเดิมอยู่นะครับ เป็นเกมที่เหมือนมันมีวัฒนธรรมเหมือนกับเป็นประเทศไทยใน โลกออนไลน์ไงไม่รู้ครับลอยกระทงก็มี ฮาโลวีนก็มีเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างโอเค แต่ว่า เสียดายทีมบริหารไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อัปเดตไม่มีครับ Happy New Year ใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะ เราจะวิ่งดูไปเรื่อยๆ Sun โอ้ มันน่าตีซะนี่ อะไรเนี่ย มันยืนหัวแดง เอาทำหน้า เอา What the ทุกวันต้องมีโปรต้องมีบั๊กให้เห็นนะ โคตรจะเซ็ง ไหนเอาโปรมาให้ใช้มึงเด้ ฮะ ใช้ออกคลิปแม่งเลย ปะโถเอ้ย คนก็มารอเขาดาวกันเต็มนะครับ ก็โอเคนะ ไม่มีพวกโปรอะไรในเนี้ย เอ้ย เอ้ย โอ้โห ตกใจพลุ เฮ้ย จุดทำไม ยังไม่ถึงเวลาเลย เฮ้ย นั่งรอตรงนี้ได้นะครับ ตรงนั้นคนเยอะเกิน กระตุกฮะ
ไงบ้าง
หวัดดีหวัดดี ก็ยังดีฮะ ไม่เจอคนที่เรารู้จักเขา เขาก็รู้จักเราอยู่บ้าง ดีดีดี ยังจำได้นะ ซึ้งเลย น้ำตาไหล ว่าแต่มันต้องมาทับกูได้ไหมเนี่ย <laughs> กูหนัก โอเคครับ ปล่อยเขาทับไป ใจเย็น ตรงมุมนี้คุ้นๆมากเลย มุมนี้เป็นมุมที่ผมถ่ายรูปเมื่อปีที่แล้วนี่หว่า เดี๋ยวมา ขอไปสำรวจให้ทั่วๆหน่อยสิ ว่างๆทั้งที
ออกมา
ชึบ ไป วิ่ง รันบอยรัน ซ้ายขวา โอ้โอ้โอ้ชนต้นไม้ กระตุก <laughs> ปลาวานขี่หมูโป้ครับ แน่ ยังจะวิ่งตามมาอีก เดี๋ยวนะ ไม่มีว่ะ น่าจะมีแค่จุดที่สะพานแล้วก็ ไอ้ที่ที่ผมยืนตรงนั้นนะครับ <laughs> ตามมาไหม โอ้บอกว่าเดี๋ยวมา ฟังไม่เข้าใจภาษาหมาได้ไงเนี่ย หนีแม่งเลย <laughs> ชึบชึบชึบวิ่งวนให้รอบเอาเข้าไปต่อแถวกันมาเรียงเลยนะ อ่ะกูวิ่งเลยก็ได้อะ นอนรอครับ ก็ผมยังไม่พูดอะไรมากนะครับก็ใกล้จะหลับแล้วเหมือนกัน ขอนอน ชมบรรยากาศอุ้ย ศอกโต๊ะอีก ไอ้เวนเอ้ย นอนชมบรรยากาศในเกมแล้วกันครับ บรรยากาศกูเหมือนเกมมากเลยตอนนี้เนี่ย <laughs> ตำรวจชนแก้วกันอยู่ไอ้ตำรวจกินเบียร์นี่ก็ไม่จบเนอะ เฮ้ย ใครมันจุดอะไร ตอนนี้มีกลุ่มอยู่3กลุ่ม กลุ่มที่ผมอยู่ตรงนี้ แล้วก็กลุ่มทางขวาแล้วก็กลุ่มทางซ้ายครับ เราจะนอนดูพลุอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะพูดอีกทีตอนมัน 23.59 นาทีแล้วกัน เอาปูมากินหมานี่มันอะไรเนี่ยฮะ ผมว่าคุณผู้ชมน่าจะลายตากับไอ้ปูนี่นะ โอเค โอเค ปรับมุมโอเค กระตุกนิดนึงขออภัยครับ โอ้ยที่บ้านผมจุดพลุกันแล้ว บ้านผมอยู่หาดใหญ่ครับ ก็เซ็นทรัลเฟสก็มี จัดคอนเสิร์ตกัน บูมกันมากมายเลยนะ ไม่ได้ไปไหน อยู่บ้านชิลไปครับ นี่ก็จุดจังเว้ย หรือว่านาฬิกาเขามัน ปีใหม่แล้วเหรอ หมาผมกลัวพลุครับ ตอนนี้เขาก็เห่าอยู่ เฮ้ย เอ้า คนไปไหนกันหมดอะตรงนั้น อ๋อ ยังอยู่ ยังอยู่ เฮ้ย เปลี่ยนตัว เฮ้ย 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 อ๋อ ระเบิด ไอ้สัตว์ใครวะ เฮ้ย ขอโทษครับ คำหยาบ แม่ง ค่อย ปีใหม่แล้วกูขอแหละนะ ขอร้องแล้วค่อยจุดไฟ เฮ้ย ดีนะเนี่ย มีวิธีเปลี่ยนตัว อ๋อ 23.59 แล้ว ที่บ้านผมจุดแล้วครับ พูดปาดพูดปาดกัน ดีครับ ดีครับ เย่ใบสั้นก็มา ทำไมมีแต่แก๊งหมาวะ ยืนดูนี่แหละ เฮ้ย ขี่มูดูดิ เผื่อจะได้มุมสวยๆ
ออกมา
แหวบ ไม่ได้ช่วยเลย ถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อย พี่เชะโชะใครมาแอดแถวนี้ 8 3 2 1 จุด เย็ด ลงดูครับดู โอ้ยตรงนู้นของเยอะตรงนู้นของเยอะ เย็ด <laughs> เดินดูฮะ ของเขาเยอะจริงๆ
ใครสนใจอยากจะประลองกับข้าบ้าง
หมดยัง อ่ะ ไปดูใกล้ๆด้วยกัน <laughs> เข้าไปครับ ของเยอะจัดอะ เย็ดเค ถึงจะบรรยากาศเงาๆ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนรู้จักมาเดินเหมือน 2-3 ปีที่แล้ว แต่ก็ โอเคอยู่ ยังคงบรรยากาศ เย็ด เหมือนกับมันเหมือนกับเขาดาวจริงอะครับ โอ้ เยอะจัดเลยอะ <laughs> กูนอนรอแล้วกันนะ พลุเยอะไปไหนเนี่ย อ่ะจ้า จะขอถ่ายรูปก่อนจ้า ถ่ายรูปจ้า <laughs> อ่าฮะ โอ้ย เห็นชื่อนี้ชื่อบางคนหมดเลย อ่ะ กูนั่งก็ได้อ่ะ ไอ้เชี่ยนี่นั่งตามอีก
ขอพักแป๊บนะ
นอนแอบนั่งแหวบ <laughs> เฮ้ย มีแกะมา แกะมา จีบแกะ อุ๊ย ขอโทษได้ไหมนี่ ชึบ หยุดพิมพ์เถอะ ขอร้อง สักวิหนึ่ง แน่ โอเคครับ โอ้โหปีใหม่นี่นานมากเลยนะเนี่ยจุดเป็นนาทีเลยเนี่ย หมดแล้วเถอะนะ ไป ข้างบนกัน ไป โอ้ยค้างคาวอย่ามึงใจเย็นก่อนค้างคาวอย่าพึ่งระเบิด เฮ้ย มีของเล่นอะไรไหมเนี่ย ไม่มีเลยฮะ โอ้ยขอสอดแทรกเข้าไปหน่อยสอดแทรกสอดแทรกสอดแทรกสอด สอด สอดแทรกแทรกเอาแทรกตก ไม่แทรกอุ้ยตายเลย อย่า ค้างคาวนี้ หมดปีใหม่นี้เริ่มบรรเลงเลยนะ บรรเลงกระตุกหนักๆแล้วก็ไม่ยอมกลับกัน รักเกมนี้หัวใจหนักๆ <laughs> อะไรเนี่ยเฮ้ย6 ปีแล้วเหรอ6 ปีจริงดิ ขอให้เกมนี้อยู่ไปนานๆ <laughs> จะขอสิ่งที่แบบ เป็นอย่างนี้ฮะ ขอในสิ่งที่เป็นไปไม่ค่อยได้ แต่จะขอไว้ก่อน เย็ด Happy New Clear เฮ้ยมีอันนี้ด้วยจึบจึบจึบเอ้ยเอ้ยจึบจึบจึบโอเค Happy New Clear เย้ ชื่อนี้แหละครับเหมาะสำหรับ12หางสุดแล้ว Happy Nuclear ระเบิดระเบิ่มกันทั้งเมือง เฮ้ย ใครมาจุดประทัดแถวนี้ ตรุษจีนแล้วเหรอ Happy Nuclear ไม่ยอมกลับกันนะเนี่ย ไม่มีอะไรฮะไม่ได้แจกของ นะฮะบาย เฮ้ยลองย้ายเท้าดูดีกว่า นี่ไง เท้าศูนย์อู้ระเบิดเลยเหรอเข้ามาถึงก็ระเบิดเลย นี่ไง ใครจะเอาปลา7เดลมีตัวเดียว ปลา7อ๋อลูกปลาสัตว์เลี้ยง เดินดูหน่อยสิ เฮ้ยทำไมชื่อคล้ายๆกัน Snail Moon คิดไปเอง โอเค เราขึ้นไปดูข้างบนกัน ชึบชึบเอาโอ้ย โอ้ ใจเย็นๆก่อน อย่าเพิ่งระเบิดตอนนี้ ข้างบนมีแกะเต้นอยู่ด้วยครับ นะ เป็นวิวที่ดีของบรรยากาศ นอนนอน อู้
ข้าขอพักสักครู่นะ
อะไรวะ ปะโถเว้ย เอาล่ะครับ ก็กลับสู่ชุดเดิมแล้วนะครับ หยุดชุดปฏิบัติการปีใหม่เรียบร้อยแล้ว ก็ดูในกล่องจดหมายหน่อยสิ GM ส่งอะไรมาให้หรือเปล่า <laughs> มโนไปเองนั่นแหละ ไม่มีหรอกไอ้บ้า ครับ โอเค ก็ปีใหม่แล้วครับ 2016 ขอให้ ทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่ มีความสุขความเจริญกันทั่วหน้านะครับ ใครจะเอ็นก็ขอให้เอ็นติด นะ เด็กๆก็ตั้งใจเรียนกันด้วยครับ ขอให้ได้สิ่งที่อยากได้ นะครับผม สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงทุกประการ คนที่แก่กว่าผมก็ขอให้หน้าเด็ก คนที่เด็กกว่าผมก็ ขอให้ หน้าเด็กลงไปกว่าเดิมอีกนะฮะ มีโชคมีลาภเข้ามา ครับ ส่วนตัวผมเองก็ต้องรีบอ่านหนังสือครับ ปีหน้าก็จะสอบจะเอ็นแล้วนะฮะ ตอนนี้ผมม.5 ครับ นะชื่อปกอยู่ม.5 อยู่หาดใหญ่ ใครเจอทักได้ <laughs> มีคนเดียวในหาดใหญ่ ผมเชื่อ มั้ง นะ ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับ ขอให้เกม 12 หางเนี่ย อยู่กับ เราไปนานๆ เอาจริงๆความในใจผมคืออยากให้มันปิดอะ อาจจะแบบปิดแล้วก็เปิดมาใหม่เป็นภาค2 แต่เอ้ยไม่ดิ แต่ภาค2มันขึ้นมาในโทรศัพท์นี่หว่า ผมอยากให้มันปิดแล้วก็เริ่มทุกอย่างใหม่หมดครับ แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับ เกมนี้ นะฮะ เพราะว่า GM ก็ เคยมีคุยเรื่องแก้บั๊กแก้โปรแต่ GM เขาบอกว่าระบบเกมมันเก่าเกินไปครับ ก็ต้องเขียนโค้ดโปรแกรม เขียนโค้ดของเกมนี้ใหม่หมดเลยครับ ก็เขาพูดอย่างนั้น เขาคอมเมนต์มาอย่างนั้นก็แน่นอนว่า เขาไม่ทำนะ เขาเอาเวลาไปทำเกมใหม่อยู่ ก็ต้องเศร้าใจไปกับเกมนี้ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ เกมนี้ก็เล่นมานานอยู่นะ อยู่มา5ปี เป็นเกมไทยที่แบบอยู่มานาน อยู่ในไทยมานานใช้ได้อะบางเกมเขาเอามาจากนอกก็ อยู่ปีครึ่งก็ปิดไป ผมก็เห็นหลายเกมแล้วครับ เกมนี้อยู่มานานมากจริงๆนะ เท่าที่ผมเคยเห็นมา ในคลังกูมีอะไรบ้างวะเนี่ย จำไม่ได้แล้วฮะ โอ้โห โอ้โห ผมอยาก ทำอะไรดีวะ ขายของแม่งเลยเลยไหม หรือว่า แจกของมั่ว เอาเป็นว่าขอจบคลิปไว้แค่นี้ครับ รู้สึกคลิปไม่มีอะไรเลยเนี่ย ไม่อยากจบเลย ไปดูที่นอร์วิชก่อนแล้วกัน นะ เผื่อจะมีเล่นอะไรกันหรือเปล่า โอเคหวัดดีปีใหม่จ้า Happy New Year ตรงนี้เลยฮะ ที่ประจำผม ชึบขึ้นไปปิดคลิปบนนี้ดีกว่า แล้วคุณชายชินมีอยู่2คนอีกแล้ว เอ้าเมื่อกี้อยู่ตรงนั้นแล้วมาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ ขอขึ้นไปบนนี้ ขึ้นไปขึ้นไปเรามายืนทำหน้าเขินทำไมเนี่ย หวัดดี
ไงบ้าง
หวัดดี ชึบชึบชึบปิดคลิปปิดคลิป ไม่ได้ ชึบ ชึบ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของเกมนี้ก็ได้เรามาเอ้าอะไรเนี่ย เอาหวัดดี กูจะไม่โบกมือกลับไปถ้าโบกกลับไปนี่ตกต้องปีนใหม่เลยนะ ชึบชึบ ซ้าย ขึ้นขวาขึ้นซ้ายขึ้นขึ้นซ้ายขึ้นขวาขึ้นแล้วอาจจะ กูอยู่กับเลดเพนด้าก็ได้อะ ครับก็ขอให้ปีใหม่นี้เป็นไปได้ด้วยดีนะครับใครปีชง <laughs> ก็ชงไปครับผมเนี่ยปีชง นะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ เมื่อชาติต้องการ <laughs> โอเคไปละบ๊ายบาย ไม่มีอะไรมากครับ
ไงบ้าง
ไม่อยากปิดคลิปด้วยว่ะ ไปแล้วดีกว่าบ๊ายบาย สวัสดีจะแก่น้อย เอาทำหน้าเขิน <laughs> โอเค